ถ้าก๊อกน้ำหักแบบนี้ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เราจะซื้อใหม่ก็เปลืองเงินนะครับ เราทำแบบนี้จะดีที่สุด เราจะได้ไม่เสียเงินซื้อมาใหม่นะครับ โดยการงัดออกเลยครับ ถ้าเรางัดออกแล้ว ตัวนี้ด้านในทุกท่านดู จะเป็นตัวโยกสำหรับปิดเปิดน้ำเราจะมาทำแบบนี้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหา ถ้าหัวก๊อกน้ำหักแบบนี้ เราแก้ปัญหาง่ายๆ ถ้าเป็นก๊อกน้ำพลาสติกแบบนี้ยิ่งดีเลยครับ เราแก้แบบนี้ เห็นตัวโยกตรงกลางไหมครับ เป็นสีดำๆแบบนี้ เราจะใช้สว่านเจาะตรงกลางเลยครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่บ้านของท่านมี2อย่างนี้ไหมครับ ลูกกุญแจเก่าๆแบบนี้ และสกรู1ตัว เรามาทำแบบนี้โดยการวางลูกกุญแจไว้ด้านบน และใส่สกรูเข้าไปครับ ใช้ไขควงไขให้สกรูแน่น ขันให้แน่นที่สุด เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการแก้ปัญหาถ้าหัวก๊อกน้ำหักแบบนี้นะครับ เราแก้ปัญหาได้แบบนี้เป็นแนวทางดีๆ ใครจะทำแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำวิธีนี้ก็ได้เช่นกันครับ และคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้เราก็เปิดก๊อกน้ำได้แล้วครับ